โรคลิ้นหัวใจผิดปกติสามารถเกิดขึ้นได้ทุกวัย ตั้งแต่วัยเด็กหรือในผู้สูงวัยที่เกิดจากความเสื่อมของลิ้นหัวใจ วันนี้คุณหมอจะมาแนะนำวิธีการสังเกตอาการและแนวทางการผ่าตัดโรคลิ้นหัวใจผิดปกติที่แผลเล็ก เจ็บน้อยและฟื้นตัวไวค่ะ ขอต้อนรับนายแพทย์ชวกรเหลี่ยมไพบูลย์ศัลยแพทย์หัวใจและทรวงอกค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะโรคลิ้นหัวใจผิดปกติมันคืออะไรแล้วมันเกิดจากอะไรอะคะ
หัวใจคนเราเนี่ยประกอบไปด้วยลิ้นหัวใจทั้งหมด สี่ ลิ้น ซึ่งแต่ละลิ้นเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการควบคุมการไหลเวียนเลือดให้ไหลเวียนไปในทิศทางที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดความผิดปกติไม่ว่าจะมีการรั่วหรือการตีบก็จะทำให้เกิดการไหลเวียนเลือดในห้องหัวใจที่ผิดปกติ หัวใจก็จะทำงานหนักขึ้น ก็จะส่งผลให้เกิดอาการผิดปกติตามมา จริงๆสาเหตุเนี่ยมีมากมายเลยครับ เกิดจากความเสื่อมตามวัย ภาวะลิ้นหัวใจรูมาติก หรือในกลุ่มที่มีลิ้นหัวใจติดเชื้อ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ภาวะที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิด แล้วมาส่งผลหรือแสดงอาการในช่วงที่เราโตขึ้นนั่นเองครับ
แล้วอีอาการเราจะสังเกตได้ไงคะว่าเราเป็นคะ
อาการที่เป็นอาการเด่นอาการนำของโรคลิ้นหัวใจก็คืออาการเหนื่อยง่าย เมื่อต้องทำกิจกรรม แต่ถ้าเป็นมากขึ้นเนี่ยบางรายเนี่ยขณะพักอยู่เฉยๆ ก็มีอาการเหนื่อยแล้ว ใจสั่นแน่นหน้าอก หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะร่วมด้วยได้ครับ
แล้ววิธีการรักษาล่ะคะคุณหมอ
ถ้าเป็นเพียงเล็กน้อยถึงปานกลางเนี่ยโดยส่วนใหญ่รักษาตามอาการทานยา แล้วก็ตรวจติดตามต่อเป็นระยะ แต่ว่าถ้าเกิดเสียหายมากเนี่ยอันนี้จำเป็นจะต้องรักษาโดยการผ่าตัดลิ้นหัวใจครับ
แต่เห็นว่าทุกวันนี้มีวิธีการผ่าตัดที่แผลเล็กเจ็บน้อยฟื้นตัวไวถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ปัจจุบันเรามีการผ่าตัดลิ้นหัวใจด้วยเทคนิคแผลเล็ก โดยการส่องกล้องครับ หรือที่เรียกว่า minimally invasive heart valve surgery ครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอผ่าตัดแผลเล็กเนี่ยประโยชน์ที่เราจะได้ก็คือปวดแผลน้อยลง การเสียเลือดหรืออัตราการเติมเลือดขณะผ่าตัดก็ลดลง
ค่ะ
รวมถึงคนไข้นอนโรงพยาบาลใช้เวลาสั้นลง และการพักฟื้นเนี่ยก็สั้นลงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันหรือทำงานตามปกติได้ไวขึ้นครับแล้วก็การผ่าตัดแผลเล็ก ผู้ป่วยจะมีแผลผ่าตัดบริเวณหน้าอกด้านขวาครับ ซึ่งเป็นบริเวณใต้ราวนม แผลยาวเนี่ยประมาณ สี่ เซนครับ แล้วก็ใช้กล้องเนี่ยเข้าไปร่วมผ่าตัดเพื่อให้ได้เห็นภาพอวัยวะภายในที่คมชัด ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยเราสามารถทำทีเดียวพร้อมกันได้มากกว่า หนึ่ง ลิ้นหัวใจ แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยก็อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่าง เช่นในบางรายที่เป็นโรคหัวใจมากกว่า หนึ่ง โรค และต้องทำหัตถการมากกว่า หนึ่ง หัตถการ เช่นผู้ป่วยบางรายอาจจะมีเรื่องลิ้นหัวใจร่วมกับหลอดเลือดหัวใจเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าต้องทำการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจร่วมกับบายพาสเส้นเลือด ก็จะไม่สามารถทำวิธีนี้ได้ อาจจะต้องกลับมาทำวิธีดั้งเดิม
ค่ะ
ก็คือเป็นการผ่าตัดหัวใจบริเวณกระดูกกลางหน้าอกแทนครับ
เท่าที่ฟังคุณหมอนะคะแล้วก็ควรที่จะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอห่างไกลจากบุหรี่และก็แอลกอฮอล์นะคะหัวใจเราจะได้แข็งแรงค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย สามสิบ ปีโรงพยาบาลเวชธานีชัยชนะของเราคือก้าวที่แข็งแรงไปด้วยกัน Vejthani Victory for Life.